ฉันจะรอเธออยู่ตรงนี้ ตรงที่
จะแลกจักพันนี่
สอง
รอดูว่าเรทเงินกีบเงินบาทวันนี้เท่าไหร่ จะไปแลก
สีกล้องก็บ่งาม เพราะว่าอันฟิล์มมันลอก มันอีหยัง
สวัสดีท่านผู้ชม
เป็นจั่งใดพี่น้อง สบายดีกันอยู่บ่ โอ้ย จะแม่นสาดเนาะ ฝนตกอยู่บ่พี่น้อง ทางใดแน่ฝนตกนะ รอเบิ่งสาครไปอันแลกเงินก่อน สักพักนานมาแท้หนาวมึงเอ้ย คือนานมาแท้ มาซื้อของพี่น้อง ของอยู่ของกินเนี่ย ของมาขายนำ เล็กๆ น้อยๆ ของก็ขึ้นราคา โอ้ย นานๆ มาซื้อทีเนาะ ของในห้างเฮาก็บ่ได้ค่อยอัน บ่ได้ขายดีหั้นนะ ว่าแล้วก็ได้ เฮาซื้อเมือหลายเพื่อสิขายเบิด มาอีกทีเพราะว่าขึ้นจาก 70 ขึ้นเป็น 95 ປາດໂທ້ ວ່າຈັ່ງແມ່ນມັນຂຶ້ນຄັກຂຶ້ນແນ່ ບັດຢູ່ຮ້ານກູຍັງຂາຍລາຄາເດີມຢູ່ ຂະໜາດມາຊື້ໄປຂາຍຕໍ່ໄດ້ນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕາສວດຕາດູນ มาละ แลกมากี่ล้าน คอยดู 1,000 บาท ຊິໄດ້ຈັກແສນ ຖ້າເບິ່ງ. มาแล้วจ้า <coughs> เท่าไหร่อ่ะ
1,000 695,000 695,000 ບໍ່ຮອດເຈັດ อันนี้แลกมา 2,000
อันนี้เหรอ 690,000
95,000 แต่เก่านะมัน 700,000 อันนี้
7,000 อยู่ในนี้
เขาหักค่า เพราะว่าถอนออกมา 11,300 11,300
ຂອງມຶງຫຼາຍປານໃດໂຕນີ້ ເງິນມຶງນະ?
ເງິນມຶງເທົ່າໃດຊະ? ອັນ 2,000
9,500.
8,000 ໝື່ນ.
ເງິນນັ້ນນ້ອງຢ້ຽມຝາກມາແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຫາກໍມາຖອນອອກມື້ນີ້ ມັນກໍໄດ້ເສຍຄ່າທຳນຽມໄດ໋ ເວລາຖອນເງິນ.
ຈັກມັນເສຍຄ່າທຳນຽມເທົ່າໃດ ແຕ່ມັນໄດ້ມາ
เงินมึงเท่าไหร่
นี่ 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 โอนออกละ 11,300 แล้วมันเหลือแค่นี้
อันนี้ 2,000
อันนี้แลกแค่ 2,000 แล้วมันเหลือแค่นี้เนี่ย มันหักเท่าไหร่เนี่ย
ให้กูอีก 400
300 มันหักเท่าไหร่
มาให้กูอีก 400
80 นี่
เอามาให้กูอีก 400 เงินน้องเยี่ยม บ่ได้หักค่าธรรมเนียมมันดอก มันฝากมาก็ได้
บ่ได้หัก แต่พอมาโอนออกมันก็หักอยู่ดี
เออ มันก็หักของเฮาพี้ ว่ากูได้เสีย 100 อยู่แล้วค่าธรรมเนียมนะ โอนออกไป
หมื่นละ 150 เสียค่าธรรมเนียม
เอ้า กูเหลือแค่ 400 เองเหรอ อันนี้เงินเขา
เงินแทบจะไม่เหลือทุกวันนี้ ค่าใช้จ่ายโน่นนี่นั่น ซื้อของก็หมดไปเป็นล้าน
ฆ่าฉันให้ตายเสียยังดีกว่า มันทรมาน
เปิดร้านเข้าไป เพราะว่าเห็นขี้เข็บนอนตะผาบอยู่
เอ้า
แม่น ใกล้ๆ อันหม่องนั้น ก็เลยว่ามันตายหรือยัง มันไปบ่ได้ มันคากระเบื้อง กระเบื้องมันลื่นแน่
โอ้
เลยเอาตีนไปเหยียบเบิ่ง ดิ้นดาวดาวดาว ตัวบักใหญ่เลยสะดิก้อย
โอ้
ก็เลยตายซะ เหยียบมันตาย
เอ้า
ถามเจ้าของว่ามันตายหรือยังนี่ เห็นมันนอน
เข้าตลาดต่อพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน หวีเท่าใดบ่
หวี 20,000 คันเอาเบิดนี่ 50 ก็เอา เอาทั้งนี้สามหวี
มันบ่แก่เพิ่นบ่ยาย
มันดินดำ มันกล้วยมาแต่ใต้แล้วบ่แก่ คันทางเหนือเลยหน่วยเขียว เขียวแล้วแก่ไว ก็บ่แซ่บอีก
มาหลายทางข้างนอกกล้วยกะ
มันกล้วย
มันสิเอาหวีใดเดี๋ยวนี้ ไปตำใส่บักนาว
เด้ เอาตัวนี้ก็ได้ เป็นเครือ เป็นห่อโลดนะ เอาแบบเป็นเครือน้อย กล้วยมันก็ตัดลาย โคกหนึ่งสองหน่วย 30,000 แล้ว
พอแลกเงินมาปุ๊บ ก็เข้าตลาดปั๊บ หาซื้อกับข้าวเมืออีกแล้วบาดนี้ เอ้า คืออวยหลังใส่ละวะ
กูกินข้าวแกงหน่อไม้ ยายอ้วนเขาบ่อยากบ่ เออ อันเด้ นี่เด้ เต็มแบ่งให้แล้ว ข่อยไปบ่ได้ ขนมข่อยสิไหม้
อันนั้น 50 พันนะ
บ่ เอาหวีเดียว
อ่ะบ่
50
40 ไปเอาให้ เอาไปนำ 40 ขนมข่อยสิไหม้
จับได้เลยก็
ว่าโรงเรียนมีผู้ซื้อ เจ้าก็ขาย ก็อยู่ขนาดอยู่ท่าบ้านน้ำพองเขายังมาซื้อนำเฮา
บ่ บ่ กินเทื่อเดียว กินไปกินมาหัว มันแหย่ดัง
ต้มขนมมาเอาบ่เนาะ
มันคือแหย่ดังบ่ กล้วยตานี
เพิ่นใส่หมากส้มหลาย
แนวนั้นบ่ เฮ็ดแนวใด
ใส่ส้ม ใส่ส้มตัด
ใส่หมากยมเลย
อ๋อ
ยมก็ได้ คันจะมี
ต้องใส่หมากนาวตัดบ่
เข้าให้ได้เด้อ 5,000
แนวนั้นเนาะ สูตรมันเนาะ ต้องเฮ็ดให้มันถืกสูตรเนาะ
จะไปกิน
เพราะว่าแหย่ดังหัว
คันนั้นกินกับใบอัน มะเขือมะพร้าวก็ได้
สะออนมันเด้ มันนะครับ
เอาหยัง เอาบ่ โล 75,000
นี่ตัวนี้นะงามกว่า ข้าวโพดมันหัก มันจักมันเป็นจั่งใดนะ มันจืด มันอยากจะจืด เออ ซุ่มกินหวาน ก็ต้องว่าซุ่มกินอีหยัง